Ku-Klux-Klan กลุ่มเหยียดสีผิว Ku-Klux-Klan หรือ kkk เป็นกลุ่มที่ก่อตั้งขึ้นในรัฐทางตอนใต้ของสหรัฐ และขยายอิทธิพลไปทั่วประเทศค่ะ กลุ่มดังกล่าวเป็นกลุ่มที่สนับสนุนคนผิวขาว และมีพฤติกรรมเป็นผู้ก่อการร้ายที่ซ่อนตัวอยู่ภายใต้หมวกรูปกรวย หน้ากากและชุดคลุมสีขาว kkk ถูกบันทึกไว้ว่ามีส่วนในการก่อการร้าย ความรุนแรงและการใช้ศาลเตี้ยในการตัดสินประหารชีวิต เพื่อข่มขู่ สังหาร และบังคับกดขี่ชาวอเมริกัน แอฟริกัน ยิว และชนกลุ่มน้อยอื่นๆ ซึ่งนอกจากนี้เนี่ยยังทำการต่อต้านคัดค้านพวกโรมันคาทอลิก และสหภาพแรงงานอีกด้วย ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า หลังสงครามกลางเมืองระหว่างฝ่ายเหนือและฝ่ายใต้ในสหรัฐ ซึ่งจบลงด้วยชัยชนะของฝ่ายเหนือ ทำให้ทาสคนผิวดำได้รับการปลดปล่อย และมีสิทธิเทียบเท่ากับคนผิวขาว เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยทำให้คนส่วนหนึ่งในกองทหารฝ่ายใต้ไม่พอใจค่ะ จึงรวมตัวกันเพื่อสร้างสังคมที่ให้สิทธิพิเศษแก่คนผิวขาวขึ้นอีกครั้งที่เมืองพันรัสกี้ รัฐเทนเนสซี เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม นี่เองจึงเป็นจุดเริ่มต้นของกลุ่มคนผิวขาว นามว่า Ku-Klux-Klan ไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดค่ะว่าชื่อดังกล่าวนั้นมีที่มาอย่างไร บางเอกสารกล่าวว่ามาจากเสียงที่เกิดขึ้นเมื่อทำการบรรจุกระสุนลงในไรเฟิลรุ่นเก่า ซึ่งถ้าหากยอมรับกันอย่างแพร่หลายแล้วเนี่ยบางท่านก็กล่าวว่า Ku-Klux-Klan นั้นมาจากคำว่าคักโรสในภาษากรีก ซึ่งหมายถึงวงกลมหรือพวกพ้อง และแคลนในภาษาเกลซึ่งหมายถึงชนเผ่า ภายหลังงานชุมนุมที่จัดขึ้นในช่วงฤดูร้อนที่เมืองเนชวิลล์เมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่ม kkk ก็มีจำนวนสมาชิกเพิ่มขึ้นมากมาย มีการสร้างเป็นองค์กรอย่างเป็นทางการ มีการแต่งตั้งตำแหน่งของกลุ่มนักรบ คือ Grand Wizard Grand Dragon Grand Titans และ Grand Cyclops ตามลำดับ โดยมีนาธานเบดฟอร์ดฟอเรสต์ อดีตนายพลฝ่ายใต้เป็น Grand Wizard คนแรก ในช่วงแรกๆเนี่ยกลุ่ม kkk ไม่ได้ก่อความรุนแรงอะไรมากมายค่ะ พวกเขาเพียงต้องการแสดงอำนาจให้คนผิวดำเห็นว่าพวกเขาเป็นฝ่ายที่เหนือกว่าเท่านั้น กลุ่ม kkk มักทำการข่มขู่เหล่าคนผิวดำโดยการแต่งกายด้วยชุดขาว สวมหมวกคลุมศีรษะที่ปิดให้เห็นแค่ตากับปาก แล้วเดินถือคบเพลิงไปเป็นขบวนไปตามถนนในตอนกลางคืน เมื่อเหล่าคนผิวดำที่เพิ่งได้รับอิสรภาพและยังด้อยความรู้พบเห็นเข้าก็หวาดผวานึกว่าเป็นผีจนไม่กล้าออกนอกบ้านยามวิกาล ซึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ยในไม่ช้าการเคลื่อนไหวของกลุ่ม kkk ก็ค่อยๆเพิ่มความรุนแรงและความโหดเหี้ยมมากยิ่งขึ้น มีการรุมทำร้าย ข่มขืน เผาบ้าน และปล้นคนผิวสี หรือแม้กระทั่งคนผิวขาวด้วยกันเองที่แสดงความสนับสนุนคนผิวดำก็โดนค่ะ บางครั้งการทำร้ายกันก็รุนแรงไปจนกลายเป็นการแขวนคอก็มี ในช่วงระหว่างปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ อำนาจของกลุ่ม kkk ก็ถึงจุดสูงสุดค่ะ กลุ่มดังกล่าวมีกองกำลังอันเกรียงไกรที่สามารถกำราบคนผิวดำในเขตนอร์ทแคโรไลนา เทนเนสซี และจอร์เจีย อย่างไรก็ตามเนี่ยในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รัฐบาลประกาศให้กลุ่ม kkk เป็นกลุ่มผู้ก่อการร้ายนอกกฎหมายที่มีอันตรายต่อระบอบการปกครอง และทางรัฐบาลได้ดำเนินการกวาดล้าง กลุ่ม kkk จึงต้องแยกตัวออกไป หากแต่เป็นเพียงการแยกตัวชั่วคราวเท่านั้น ปลายศตวรรษที่ สิบเก้า มีการอพยพชนผิวสีจากทั่วโลกหลายล้านคนไปยังสหรัฐอเมริกา เช่นจีน ญี่ปุ่น จาเมกา แอฟริกา ทำให้คนผิวขาวเริ่มวิตกกังวลว่าพวกตนจะตกงานและตกต่ำกว่าที่เป็นอยู่ วิลซีมอนส์บาทหลวงของศาสนาคริสต์อ้างว่าเขาได้ยินเสียงของพระเป็นเจ้าบอกให้เขาทำการฟื้นฟูกลุ่ม kkk ขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งแต่เดิมเนี่ยซีมอนเองก็เป็นพวกนิยมคนผิวขาวอยู่แล้วค่ะ เขาจึงรวบรวมผู้คนและประกาศก่อตั้งกลุ่ม kkk อีกครั้งเมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า กลุ่ม kkk ที่ถูกก่อตั้งขึ้นมาใหม่นี้มีแนวทางที่เปลี่ยนไปจากเดิมเล็กน้อยค่ะ กล่าวก็คือจากเดิมที่เคยหยุดอยู่แค่การสั่งสอนให้เหล่าคนผิวดำเกรงกลัว กลายเป็นการแบ่งแยกชนชาติอย่างรุนแรง และต้องการกำจัดคนเชื้อชาติอื่นออกไปจากอเมริกาให้หมดสิ้น ประกอบกับช่วงเวลาดังกล่าวนั้นเป็นช่วงที่เพิ่งผ่านพ้นสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมาไม่นาน สังคมกำลังอยู่ในสภาวะที่ไม่แน่นอน คนที่ไร้ที่พึ่งมากมายต่างเข้าร่วมกับกลุ่ม kkk เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยว ทำให้จำนวนสมาชิกของกลุ่มเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว kkk รุ่นที่สองนี้ได้รับการตอบรับอย่างดีจากคนผิวขาวอย่างมากมาย การเป็น kkk ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวชาวอเมริกันเลยก็ว่าได้ค่ะ การกลับมาของกลุ่ม kkk ทำให้เกิดคดีทำร้ายร่างกายมากมายหลายคดีเหลือเกินค่ะ โดยกลุ่ม kkk นั้นจะส่งจดหมายข่มขู่และไล่ที่ไปยังบ้านของคนผิวดำและคนผิวขาวที่สนับสนุนคนผิวดำ เมื่อผู้ที่ได้รับจดหมายข่มขู่ไม่ยอมปฏิบัติตาม สมาชิกในกลุ่ม kkk ก็จะทำการเข้ารุมทำร้าย ซึ่งวิธีการรุมทำร้ายที่มีชื่อเสียง คือวิธีที่เรียกว่า Tar and Feather เป็นการนำผู้เคราะห์ร้ายไปราดน้ำมันดิน และจับคลุกขนนกให้ติดทั่วตัว ก่อนจะแห่ไปตามถนน มีการเผาบ้านกันจนกลายเป็นเรื่องปกติ บางครั้งรุนแรงถึงกับใช้น้ำกรดเพื่อประทับสัญลักษณ์ของพวกตนลงบนร่างกายของผู้เคราะห์ร้าย บางก็ตัดแขนตัดขา บางก็เอายางรถยนต์ห้อยคอผู้เคราะห์ร้ายแล้วจุดไฟ บางก็จับมัดไปวางให้รถไฟทับ บางก็จับแขวนคอก็มี ต่อมาในเดือนสิงหาคมคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า กลุ่ม kkk กว่า สี่หมื่น คนต่างพากันไปเดินขบวน พวกเขาโบกธงชาติอเมริกันและธงของทหารฝ่ายใต้ แสดงถึงการคลั่งเผ่าพันธุ์ ซึ่งแน่นอนล่ะค่ะว่าสังคมนั้นไม่ได้อยู่เฉย มีการประท้วงความรุนแรงที่ทางกลุ่ม kkk ก่อขึ้น จนกระทั่งเมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ซีมอนถูกขับออกจากตำแหน่งผู้นำ เนื่องจากมีข่าวฉาวโฉ่เรื่องข่มขืนและสังหารเด็กวัยรุ่น และคดียักยอกเงินกว่า หนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐ และแล้ว kkk ก็สูญเสียการสนับสนุนจากประชาชนในที่สุด ทำให้กลุ่ม kkk อ่อนแรงลงเรื่อยๆ หากแต่องค์กรนี้ก็ไม่ได้หมดลมหายใจไปง่ายๆ ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ศาลสูงได้ยกเลิกกฎร้อยปีของชาวใต้ที่ว่าคนดำไม่มีสิทธิ์เรียนโรงเรียนของคนผิวขาว ต่อมาในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็เกิดภาพประวัติศาสตร์ นักเรียนผิวดำสามคนเดินเข้าโรงเรียนลิตเติ้ลล็อก รัฐอาร์คันซอ โดยรัฐบาลส่งกำลังทหารหลายพันนายไปอารักขา ขณะที่ฝูงชนผิวขาวและกลุ่ม kkk ที่ยังเหลือรอดต่างมองด้วยความเคียดแค้น สุดท้ายแล้วผลคือเกิดคดีลักพาตัว วางระเบิด เผาโบสถ์และโรงเรียนของคนผิวดำ จนถึงการฆาตกรรมในเวลาต่อมา และแล้ว kkk ก็กลับมาอีกครั้งในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด กลุ่ม kkk รุ่นที่สามถือกำเนิดภายใต้การสนับสนุนของโรเบิร์ตเซลตันค่ะ ซึ่งเป็นนักการเมืองและผู้ว่าการแห่งรัฐมิสซิสซิปปี การกลับมาของกลุ่ม kkk นำมาซึ่งคดีทำร้ายร่างกายและคดีฆาตกรรมมากมาย จนประธานาธิบดีจอห์นสันได้ออกพระราชบัญญัติคุ้มครองสิทธิพลเรือน เมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ และมีการจัดตั้งกลุ่มคุ้มครองสิทธิพลเรือนโดยอาสาสมัครคนหนุ่มสาวทั่วประเทศ เพื่อชักชวนให้คนอื่นเห็นความเป็นมนุษย์ของคนผิวดำ แม้มีการจัดตั้งกลุ่มคุ้มครองสิทธิพลเรือน แต่ก็ไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์ต่างๆดีขึ้นเท่าใดนักค่ะจนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า วิโอลา ลุยโซ สตรีผิวขาวถูกยิงตายระหว่างเข้าร่วมกิจกรรมกับคนผิวดำ เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ประธานาธิบดีจอห์นสันประกาศทำสงครามกับกลุ่ม kkk และส่งสำนักงานสืบสวนสอบสวนกลางสหรัฐเข้าไปจัดการและเป็นฝ่ายชนะ อย่างไรก็ตามค่ะในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง จอร์จ วอเรส ผู้ว่าการรัฐอาราบานา ถูกลอบสังหารขณะกล่าวปราศัย ฆาตกรเป็นคนผิวขาวที่เกลียดชังวอเรส เนื่องจากเขาเป็นพันธมิตรต่อต้านกลุ่ม kkk หากแต่ว่าวอเรสไม่ตาย แต่เขาต้องกลายเป็นอัมพาตตลอดชีวิต หลังจากนั้นเนี่ยกลุ่ม kkk ก็กลายเป็นองค์กรเล็กๆที่สังคมรังเกียจ และยังคงมีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นกับคนผิวดำอยู่บ่อยๆ แต่ตำรวจไม่อาจจับผู้ทำผิดได้ จนบัดนี้กลุ่ม kkk ก็ยังคงซ่อนตัวอยู่ในสังคมของคนผิวขาว และรอเวลาที่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เอาล่ะค่ะทุกคนค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแหม่มด้วยนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ